โอเคนะผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan ยังเคยกับเกม FC Mobile แล้วโอ้โห วันนี้นะครับผมก็จะมาตามคำเรียกร้องนะผมที่น้องๆขอเข้ามานะฮะว่าอ่าพี่ช่วยอ่าบอกสูตรการตั้งค่า gameplay หรือว่าปรับเกมให้มัน smooth ให้มันเล่นแบบลื่นๆนะครับผมในส่วนของโหมด Head to Head นะทุกคนนะเอออย่างนี้ผมจะมาบอกสูตรเหมือนเดิมนะผมอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะอันนี้บอกว่าเป็นสไตล์ผมดีกว่าหรือว่าอ่าพวกผู้เล่น beta หรือว่าพวกอ่า top เซิร์ฟต่างๆเขาใช้กันบ่อยมากๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะแต่นี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า พวกเราทุกๆคนเนี่ยความถนัดไม่เหมือนกันนะผมอันนี้จะเป็นแนวทางแล้วกันว่า อ่าผมตั้งค่าแบบนี้มันมีผลแบบไหนในการเล่นของเราบ้างอันแรกนะผมขนาดจอยสติ๊กเสมือนนะครับผมตั้งเป็นขนาดใหญ่นะอ่าที่มันจะอยู่ซ้ายมือนะทุกคนนะใครที่ไม่เห็นภาพเนี่ยเดี๋ยวก็จะขึ้นให้ดูนะทุกคนนะจะอยู่ซ้ายมือที่เราเวลาเราเล่นเราหมุนหมุนในจอยนะทุกคนนะ อ่าโอเคขนาดจอยสติ๊กขนาดเหมือนผมกดตั้งไว้ให้มันมีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็อันที่สองจอยสติ๊กเสมือนแบบลอยนะฮะอันนี้ก็ผมจะไม่ได้ตั้งก็คือปิดไว้แล้วแหละเพราะว่าถ้าเกิดเปิดไว้เนี่ยมันจะเลื่อนไปมาตามแบบตามทั่วสนามอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราปิดไว้มันก็จะอยู่ที่เดิมไม่เลื่อนไปไหนอะไรประมาณนี้นะเออส่วนขนาดปุ่มเนี่ยผมตั้งเป็นขนาดปุ่มมีขนาดใหญ่นะฮะก็คืออยู่ขวามือเนี่ยก็คือใหญ่ถ้าเกิดอันเล็กๆผมกดไม่ค่อยโดนโอเคนี้ไม่ค่อยสำคัญมาก ระยะปุ่มขนาดกว้างอันนี้ผมใช้แบบปกตินะทุกคนนะไม่รู้ว่าตั้งแบบกว้างมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับผมใช้แบบปกติผมถนัดขวานะอันนี้แล้วแต่ตัวผู้เล่นเลยนะฮะ ในส่วนของการควบคุมเกมนะครับจอยสติ๊กเสมือนทางซ้ายและปุ่มทางขวาอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเรากดเนี่ยเปิดเนี่ยไอ้ตรงปุ่มที่เราเลื่อนนักเตะมันจะอยู่ขวามือนะฮะแล้วก็ปุ่มยิงอะไรจะอยู่ฝั่งซ้ายนะฮะแต่ว่าปกติมันจะอยู่ปุ่มยิงอยู่ขวาปุ่มเลื่อนนักเตะจะอยู่ซ้ายเออมันจะสลับกันโอเคประมาณนี้แหละ ส่วนการควบคุมเกมนะจอยสติ๊กเสมือนทางซ้ายและปุ่มท่า skill ทางขวาก็ ก็แล้วแต่นะครับผมก็แล้วแต่เนี่ยเหมือนที่ผมบอกไปแล้วแต่ใครถนัดก็คือกดสลับกันนั่นเองเออมันจะเปลี่ยนทิศทางนะครับ ส่วนอันนี้นะเปลี่ยนทิศทางการบุกเมื่อจบครึ่งแรกก็คือหมายความว่าถ้าเกิดเรากดติ๊กไว้มันจะเปลี่ยนจากตอนแรกเราอาจจะอยู่ซ้ายเราเปลี่ยนครึ่งหลังไปอยู่ฝั่งขวาอะไรเงี้ย แต่ถ้าเรากดปิดไว้ มันจะอยู่ที่เดิมตลอดนะทุกคนโอเคประมาณนี้นะต่อไปการแสดงการโต้ตอบทางภาพนะครับผมก็เปิดไว้ก็ ก็จะมีผลเวลามันแสดงอ่าพวกลูกยิงอะไรแบบนี้นะทุกคนประมาณนี้นะอันนี้ผมก็เข้าใจประมาณนี้นะอันนี้ผมกดเปิดไว้นะครับ ในส่วนของเรดาร์มุมมองจากด้านบนอันนี้ผมก็ตั้งไว้เหมือนกันนะเวลาเปิดบอลสวิตช์บอลอะไรอย่างนี้ก็ทำให้มันเห็นนะฮะเออแต่ว่าปิดไว้อันนี้อันนี้ผมไม่รู้เป็นยังไงนะไม่ไม่เคยลองเหมือนกันนะทุกคนนะใครที่รู้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับการซูมลูกยิง power shot อันนี้ผมกดปิดไว้นะทุกคนนะถ้าเกิดเรากดเปิดไว้เนี่ยมันจะอ่า เวลาเรายิงกด power shot กดอ่าปัดไปทางขวาใช่ปะที่ยิงแรงๆนะฮะมันจะซูมเข้ามาแล้วก็ยิงนะฮะแต่นี่ผมกดปิดไว้นะผมไม่ค่อยถนัดอันนี้แล้วแต่ตัวผู้เล่นนะครับ แล้วก็ต่อไปการส่งลูกขั้นสูงนะครับเปิดการส่งลูกขั้นสูงในเกมอันนี้ผมกดเปิดไว้เวลาสวิตช์บอลอะไรเงี้ยค่อนข้างสำคัญนะเปิดไว้ เอ ไอ ค่อนข้างจะดีนะเห็นเขาบอกมาเหมือนแบบนี้เหมือนกันนะฮะ ต่อไปส่งลูกโดยเตะสองครั้งนะฮะส่งลูกโดยแตะหรือว่าแตะสองครั้งประเภทการส่งตัดสินใจโดย เอ ไอ ก็คือเหมือนแบบว่าเวลาเรากดแตะสองครั้งมันจะส่งลูกนะไม่รู้ว่าจะเป็นลูกแบบไหนจะเป็นลูกชิปลูกอะไรประมาณนี้นะทุกคนอันนี้ในความรู้สึกที่ผมเข้าใจนะเคยเปิดไว้ผมรู้สึกว่าผมไม่ถนัดผมก็เลยกดปิดนะเออแล้วแต่ใครจะตั้งแบบไหนนะส่วนความเร็วการเพิ่มพลังปุ่มส่งและยิงทั้งหมดเพิ่มตามเวลาปกติอันนี้ถ้าเกิดว่า ถ้ากดเราปิดไว้เนี่ยมันจะสั้นลงหมายถึงว่ากดแป๊บเดียวอ่ะมันจะส่งอ่าส่งก็คือเหมือนแบบว่าเรากดติดนึงเนี่ยมันจะส่งเร็วขึ้นนะทุกคนนะเหมือนแบบว่าไอ้ตรงขีดพลังอ่ะมันจะเลื่อนไปไวขึ้นนั่นเองถ้าเกิดเรากดเปิดไว้แต่เพราะว่าผมกดกดปิดไว้มันจะเป็นแบบปกตินะทุกคนนะโอเคประมาณนี้แล้วกัน ส่วนต่อไปนะผมเล่นอัตโนมัติ เอ ไอ เมื่อเราหยุดเล่นก็คือถ้าเกิดเราไม่ได้ควบคุมเนี้ยปล่อยจอยไว้ เอ ไอ มันจะเล่นเอง ก็เหมือนเอาไว้ปั๊มเวลอะไรแบบนี้แต่ว่าผมกดปิดไว้แล้วกันไม่อยากให้ เอ ไอ มันควบคุมนะบางทีเวลามันค้างมันอะไรแบบเนี้ยแล้วแต่ทุกคนจะถนัดนะครับต่อไปส่งและยิงอัตโนมัติผู้เล่นเลี้ยงลูกต่อไปโดยที่ผู้ใช้ไม่ต้องป้อน Input หมายถึงว่า ถ้าเกิดว่าเรากดเปิดไว้ใช่ปะ อ่าผู้เล่นเลี้ยงส่งและยิงโดยที่ผู้ใช้ไม่ต้อง อ่า ก็เหมือนมันจะยิงอัตโนมัตินะทุกคนนะมันใช้ เอ ไอ ยิงนะแต่ว่านี่ผมกดปิดไว้แล้วกันให้ผมยิงเองแบบเราเล่นเองเราควบคุมเองประมาณนี้นะต่อไปครับตัวช่วยการเปิดบอลนะครับ อ่าปรับแถบพลังเมื่อเปิดบอลนะฮะอ่าในส่วนของตรงนี้ผมขอเปิดไว้แล้วกันก็มันจะมีขีดพลังบอกเออประมาณนี้กัน ว่าเราควบคุมได้ว่าเราจะเปิดประมาณไหนนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสลับนักเตะอัตโนมัติอันนี้ค่อนข้างสำคัญทุกคนผมแนะนำว่าให้เปิดไว้นะอันนี้มีผลนะฮะเวลาที่ เราโดนเปิดมุมหรือว่าจะเป็นเขา corner ได้ได้เปิดมุมนะทุกคนได้ corner เข้ามาแล้วก็ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยขึ้นโหม่งบางทีถ้าเกิดเรากดสวิตช์อ่ะมันกดไม่ทันนะอันนี้ผมแนะนำว่าให้เปิดไว้ให้ เอ ไอ ช่วยสลับนักเตะเวลาที่โดนเปิดโหม่งมันจะป้องกันอ่าลูก กลางอากาศได้ค่อนข้างดีโอเค ต่อไปโหมดสลับนักเตะอัตโนมัติอันเนี้ยผมแนะนำให้ปิดไว้เพราะว่า ก็คือถ้าเกิดว่าเราเราเราเปิดด้านบนไว้แล้วอ่ะอันเนี้ยก็ให้ปิดไว้ก็คือถ้าเกิดเปิดด้านบนปุ๊บแล้วก็มาเปิดด้านล่างอีกมันจะสลับเราจะต้องสวิตช์เองนะครับสลับนักเตะเองแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดด้านบนไว้แล้วก็ปิดด้านล่างเนี่ยมันจะสลับแค่เฉพาะลูกที่ตั้งเตะนะครับหรือว่าลูก กระชอกอะไรประมาณเนี้ยเออแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดไว้ทั้งหมดอ่ะเราจะต้องสวิตช์เองหมดแต่ว่าเราเปิดด้านบนแล้วก็ปิดด้านล่างอันนี้ผมแนะนำประมาณนี้กันแล้วก็ต่อไปเป็นการเลี้ยงบอลเผชิญหน้าตามสถานการณ์นักเตะคุณจะไม่เปลี่ยนสไตล์การเลี้ยงบอลไปตามสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็แนะนำว่าให้ปิดไว้นะทุกคนนะเพราะว่า เวลาเลี้ยงเลี้ยงไปเงี้ยบางตัวมี skill เลี้ยงใช่ไหมก็มันก็จะเลี้ยงตามปกติของมันไม่ได้เปลี่ยนสไตล์การเลี้ยงบอลอะไรประมาณนี้ผมแนะนำให้ปิดไว้ดีกว่าถนัดกว่า แล้วแต่ทุกคนนะเออแต่ว่าอันนี้ผมแนะนำทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วนะผมใครที่สงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าทัก inbox เข้ามาพูดคุยกันได้นะทุกคนนะอันนี้เป็นสาระนะเออแต่ว่าแล้วแต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกเพื่อนๆสะดวกแบบไหนนะผมถนัดแบบไหนมากกว่าโอเคก็ลองไปปรับใช้กันได้นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ